กลับเข้ามาสู่รายการ โมเดิร์น ไลฟ์ กันต่อดีกว่านะครับผมตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงยานยนต์กันแล้วล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้จะมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะในช่วง Modern News ค่ะ ช่วง Modern News ได้เวลาของข่าวสารร้อนๆ ประเด็นฮอตๆกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด ผู้จัดการแข่งขันกอล์ฟอเมเจอร์ยอดนิยมระดับประเทศรายการ Isuzu Thailand Masters สองพันสิบสาม ระดมนักกอล์ฟมือสมัครเล่นร่วมการแข่งขันรอบคัดเลือกสนามที่ สาม ณ สนามเชียงใหม่ไฮแลนด์กอล์ฟแอนด์สปารีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อคัดสรรยอดนักกอล์ฟฝีมือเยี่ยมประจำสนาม สิบ ท่าน ชิงรางวัลชนะเลิศแพ็กเกจเล่นกอล์ฟสุดหรู ณ ประเทศเวียดนาม ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณวิชัยสินอนันต์พัฒน์กรรมการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด เป็นผู้มอบรางวัลแก่เหล่านักกอล์ฟรวม สิบ ท่านด้วยกัน ซึ่งจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าชิงความเป็นยอดฝีมือในรอบชิงชนะเลิศ ณ สนามอมตะสปริงคันทรีคลับ เพื่อลุ้นรับแพ็กเกจเล่นกอล์ฟสุดหรูที่ประเทศเวียดนามในช่วงปลายปีค่ะ
I heard this old story before where the people keep a killing for the metaphors, but don't leave much up to the imagination. So I wanna give this image.
มาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัด เปิดตัวยนตรกรรมหรูในตระกูล E-Class รุ่นใหม่ล่าสุด ได้แก่ The New E-Class Coupe รถยนต์สปอร์ตคูเป้และ The New E-Class Cabriolet รถยนต์สปอร์ตเปิดประทุนแบบ สี่ ที่นั่ง ภายใต้บรรยากาศความสุขแบบไร้ขีดจำกัด พร้อมรูปลักษณ์ดีไซน์ใหม่ที่เร้าใจน่าหลงไหล ให้ความสปอร์ตและเต็มไปด้วยสมรรถนะอันทรงพลัง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงปรัชญาการออกแบบใหม่ของ Mercedes-Benz ที่เน้นความหรูหราและมีความเป็นไลฟ์สไตล์เฉพาะตัวสำหรับ Mercedes-Benz E-Class Coupe และ Cabriolet ที่นำมาเปิดตลาดในไทย มีอยู่ด้วยกัน สาม รุ่นค่ะ ได้แก่ อี สองร้อย Coupe Sport อี สองร้อย Coupe เอ เอ็ม จี Dynamic และ อี สองร้อย Cabriolet เอ เอ็ม จี Dynamic ค่ะนอกจากนี้ Mercedes-Benz E-Class Coupe และ Cabriolet มาพร้อมกับเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยใหม่ที่ผสานความสะดวกสบาย และความปลอดภัยเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้รับความปลอดภัยสูงสุดค่ะ ซึ่ง The New E-Class Coupe และ Cabriolet โฉมใหม่ที่ได้รับการปรับเปลี่ยนเด่นชัดที่สุด คือที่แผงกระจังหน้าและโคมไฟแบบใหม่นั่นเองค่ะ โดย The New E-Class Coupe มีความโดดเด่นคือ ไม่มีเสาหลังคากลาง B-Pillar ทำให้บรรยากาศภายในรถดูโปร่งสบายและกว้างมากขึ้น พร้อมด้วยหลังคา panoramic sunroof ที่สามารถเลื่อนเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า ส่วน The New E-Class Cabriolet นั้นโดดเด่นด้วยลายเส้นนูนด้านข้าง ตั้งแต่ด้านหน้าจรดท้ายรถทำให้เกิดมิติด้านข้างสวยงาม และได้สัดส่วนอีกด้วยล่ะค่ะ หมดเวลาของช่วง Modern News แล้วสัปดาห์หน้าจะมีข่าวสารร้อนๆ ประเด็นฮอตๆอะไรมาฝากติดตามกันด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ พักกันสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการ Modern Life ค่ะ
And if you don't believe in what they're spoon feeding, it's got no feeling. So we'll read it again and again.